ที่นี่บ้านแม่ตะละ เฮ้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวกร แซ่ย่าง วันนี้หนูจะพาทุกคนมาดูวิธีการตำข้าวปุกของชนเผ่าม้งของเราค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
อ๋อ แม่ชื่อแม่ล่า แซ่มั่วค่ะ
ค่ะ ค่ะ และวันนี้คุณแม่จะไปพาเราไปดูอะไรคะ
อ๋อ ตำข้าวปุกค่ะ
ค่ะ และอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อ๋อ ตำข้าวปุกนี่ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายหรอกค่ะ มีแต่ตอนแรกก็เอาข้าวหมักนะคะ แล้วก็เอานึ่งค่ะ แล้วก็พอข้าวสุก แล้วก็ตำได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยแนะนำอุปกรณ์ให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้คือโด้ หรือว่า <laughs> โด้ตุนอยู่อะ ลูกนอมาจะลูกด้าลูก แล้วก็ cov no ces kuj tsis muaj dab tsi yom, cov no tab no yog dauj lub no dab ces yog thaum peb yuav tuav ces peb muab cov khib pheej los yog ciab hả, coj pleev kub dab tag ces pleev rab dauj ces tuav xwb yom.
แต่ข้อน เอาแต่ข้อนก็ต้องติดมาเนาะ เอาแต่ข้อนเอาน่ะนะ
ไหนลูก
จุ่มจุ่มจุ่มเนาะกะ
ก็ได้ลูก
ฝากโทรศัพท์ฉันตำเอง
ฝาก
เราต้องเปลี่ยนนะ ไม่เราดูแล้ว
เอาเลย
คุณแม่มีเทคนิคการตำยังไงบ้างคะ
อ๋อ ต้องตำสลับกันค่ะ ค่ะ อย่างนี้ค่ะ สลับ
ให้คุณแม่สาธิตเลยค่ะ
ที่อยากจะ <laughs> เนาะ หายจากที่ไหน <laughs> คุณเนี่ยเด้งจี
เดี๋ยวหนูขอเพื่อนๆ ของหนูมาสาธิตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราตัก ต้องสลับกัน
เปิ้นจะดึงเดี๋ยวเนาะ แล้วต่อ จะก็ดึงต่อหลอกพอดีแค่นี้นะ เปิ้นจะดึงนี่ไป ตัวดึงก้นมาแพ้ เลยให้เข้ากัง แล้วก็เดี๋ยวหนาที่ไหนเขาตามที่หั่นก็
แล้วถือว่าเป็น
อย่างนี้
ถูกสืบทอดต่อกันเป็นรุ่นๆ และ ตอนนี้คุณแม่กำลังทำอะไรคะ
พอตำเสร็จแล้วก็เอาปีกเราปั้นลูก ปั้นค่ะ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเอาใหญ่นะคะ เอาพอดีพอดีค่ะ เดี๋ยวก่อนหนู
แล้วพอคุณแม่ปั้นเป็นลูกกลมๆ หมดแล้ว คุณแม่ทำยังไงบ้างคะ
ต้องทำให้แบนๆ นะคะ ทำให้แบนๆ แล้วก็เอาค่อยใส่ใบตองค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะ เอาทำให้สวยๆ ก่อน ค่ะ ทำให้แบนแล้วก็เอาใส่ใบตองอันเนี้ย ใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ที่คุณแม่สาธิตวิธีการทำข้าวปลูกของชนเผ่าม้งของเราค่ะ สำหรับในวันนี้วิธีการทำข้าวปลูกก็ได้เสร็จลงแล้วค่ะ ข้าวปลูกถือว่าเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นและถูกสืบทอดมาเป็นรุ่นๆ และข้าวปลูกถือว่ามีความสำคัญในพิธีต่างๆ และเป็นของทานเล่นของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรดีที่นี่บ้านแม่ตะละ เฮ้